จะไปไหนวะ ฮะ จะไปไหน จะไปไหนเราอ่ะ หืม สวัสดีครับผม หางจะหลุดแล้วลูกหางจะหลุดแล้วเนี่ย ไหนดู อาอ้วนจะไปไหน ขอมือเหรอโอ๊ยทำไมเราอยู่ไกลกันจังเลย หืม อาอ้วนจะไปไหน อาอ้วนจะไปไหนบอกแม่ก่อน <laughs> โอ้ยยืดเส้นยืดสายครับผม ทำไม มาอ้อนนี่คืออะไร อ่ะจับมือ อ้อนกันแต่เช้าเลย อ่ะ จับมือ อืม อืม พอใจยัง พอใจยัง <laughs> ยังไม่พอใจกระดึบเข้ามาใหม่ อืมมา มายังไงต่อ ยังไงต่อ <laughs> ยังไงต่ออืม อืม <laughs> ไปแล้วไปเที่ยวกันแล้วสองตัว คู่หูดูโอคู่หูพี่น้อง จะไปไหนกัน ไปละวิ่งตามตูดกันไปละ